ขั้นตอนติดตั้งแอปพลิเคชัน THLive สำหรับระบบ Android นะคะ เมื่อกดลิงก์ที่หน้าเพจ Facebook แล้ว เลือกรายการดาวน์โหลด THLive จากนั้นกดดาวน์โหลดแอป กดดาวน์โหลดต่อไป มันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าไฟล์อาจเป็นอันตรายนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะเป็นแอปนอก จึงแจ้งเตือนเป็นปกติ แอปปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไวรัส สามารถติดตั้งได้ตามปกติเลยนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้ว กดไปยังไฟล์แอปเพื่อติดตั้ง กดการตั้งค่าและเปิดอนุญาตการติดตั้งจากแหล่งที่มาของเบราว์เซอร์ จากนั้นกดติดตั้งแอปได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นการติดตั้งแอปเสร็จสิ้นแล้วค่ะ และสำหรับวิธีสมัครสมาชิกแอปนะคะ ให้กดไปที่ของฉัน กดลงทะเบียน จากนั้นกรอกเบอร์หรืออีเมลที่ต้องการสมัครได้เลยค่ะ